วันนี้แล้วใช่ไหมหลิง ที่เราจะจัดการทุกอย่างได้
ใช่แล้วพี่ หนูรอเวลานี้มานานละ
จัดการให้ดีๆล่ะ
พี่ไว้ใจหนูได้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขา ช่วยลูกช้างด้วยเถิด ขอให้ลูกช้างมีเงินเยอะๆ แล้วได้อยู่กับพี่คริส ลูกช้างสัญญา ลูกจะนำของดีๆมาถวายเลยค่ะ
นี่คุณทำอะไรอ่ะ เสร็จหรือยัง ผมหิวข้าว
ฉันขอพรนิดหน่อยอะค่ะ
ฮ่า เวลาเห็นเขาแต่งตัวดีๆกันทำไมฉันต้องอิจฉาด้วยเนี่ย งานก็ไม่มี เงินก็เหลือแค่สองร้อย หิวแล้วอ่ะ ไปหาอะไรกินดีกว่า
เออ พี่วายุคะ หนูขอเงินพี่ไปช้อปปิ้งระหว่างรอพี่ทำธุระเสร็จได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ ไม่ใช่ปัญหา
เอ๊ะ นั่นมันสองคนที่เจอกันที่วัดนี่ โห เงิน เงินเยอะมากเลย
พอไหมจ๊ะ
พอแล้วก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ถ้าฉันได้เงินนั้นมา ฉันอยู่ได้อีกหลายเดือนเลยนะ
เอ้า เฮ้ย
ช่วยด้วยค่ะขโมย พี่ มีคนขโมยเงินไปแล้วอะ
เออเออเออเห็นแล้วเห็นแล้วแค่นี้นะ
เสียแผนหมดเลย
มึงกล้าดียังไงฮะ มาขโมยเงินแฟนกูฮะ
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ เอาแบบฉันไปอ่ะ
เงินแค่นี้กูไม่เอาเว้ย
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
มันหยามกูเกินไป มึงตายซะเถอะ
พี่วายุ
สุดท้าย ไอ้เสี่ยนี่ก็ตาย
นั่นน่ะสิพี่ ฉันไม่คิดว่าอีเนี่ย มันจะมาขโมยเงินฉัน แถมเมเซียนี่ยังจะวิ่งตามไปยิงมันอีก สุดท้าย พี่ก็ได้ผลงานไป
<laughs> แถมเงิน ที่เป็นของกลางก็ตกมาเป็นของเรา ยศมันใหญ่นะ ใครก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
ตอนแรกอะนะ คิดว่าพี่จะจับเป็น แต่สุดท้าย โชคก็เข้าข้างเราซะงั้นน่ะ
แล้ว แล้วก็ให้มันหัวขโมย มาเป็นแพะแทน